เป็นว่าที่เจ้าบ่าวแล้วสำหรับพระเอกอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และแฟนสาวนักธุรกิจนอกวงการที่มีชื่อว่าวิกกี้ที่หนุ่มเวียร์ได้ประกาศผ่านสื่อว่ากำลังจะมีพิธีแต่งงานในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ วันนี้นะคะวันที่ สาม กรกฎาคมหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพกำลังสวมแหวนเพชรเม็ดงามพร้อมแคปชั่นเคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคนขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับอ้าว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action ซึ่งหลังจากนั้นนะคะคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กับโพสต์นี้ของหนุ่มเวียร์อีกด้วย